ก็ถามนะว่าเอ้ยแล้วถ้าไม่ได้อันเนี้ยจะไป CGM ไหมแต่ตอนนั้นอะตอนหนูก็ตอบไปว่าแบบอ๋อตอนหนูอยากได้ที่นี่มากกว่าคะ่ะเพราะว่าคตอนนั้นตอนนั้นเราก็ต้องตอบแบบนั้นไงพี่นะเพราะว่าแบบตอนนั้นเราออดิชั่นที่นั่นอยู่อ่ะมันยังไม่ประกาศอ่ะเก็ตอบไปก่อนแต่ว่าให้จะไปรู้อ่ะว่าวันที่เราแบบว่าได้มาสัมผัส CGM แล้วจริงๆอ่ะเรากลับแบบเรากลับแบบว่าชอบที่นี่เรากลับอยากมาอยู่ที่นี่ มากแบบไม่ได้มากกว่านะโดยถือว่า <practiced> <o> <approved> เราชอบที่นี่เรารู้สึกว่ามันเข้าแบบมันเข้ากับตัวเราหนูไปอยู่กับพี่ชายกับน้องสาวน้องสใเอีก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเหรอเขารักเราแหละเขาแค่ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้หนูก็แบบเออวันพอเราโตขึ้นเรารับรู้ตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าแนี่ยรักใช่ไหมล่าภูม <GO av uther> ิใจใช่ไหมอะไรอย่างนี้ก็รู้แหละแต่ว่าก็ไปแสงเขาอะไรอย่างนี้ วันที่เดบิวต์เปิดตัวก็พอมีแฟนแคมแบมาใช่ไหมคะก็ขอบุณแฟนคลามามาที่ไายแฟนแคลัแบบให้หนูเอาไปอวดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอุ้ยเก่งมากเลยลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย อมาทำดูคะยากรู้ว่าตัวเองแบบว่าจะเป็นสุดได้ถึงตรงไหนอะไรองกเลอง้อาถ้าสซีเรียลก็สมบทำไมโมลีล่วโม่ามดีชอบอะไรชอบวิฟร์ค่แล้วพี่เขาก็แกไปแล้วแต่หนูทานตอนที่เขาแกนก็ดีใจ <c oughs> ใช่อนั้นเบียนเชตามไรเมื่อนน้นหนึ่ตามพี่เชิญ ก็คือหนูตาม B K กับ C D M มาตั้งแต่ปสี่ปห้าแล้วก็คือตอนนี้ยังไม่มี C D M เลย <c oughs> แล้วแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นสิ่งที่หนูฝันไว้ตอนเด็กๆแต่พอมันมีช่วงเวลานึงที่แบบเหมือนหนูไว้โฟกัสอย่างอื่นมันแบบมันมีเรื่องที่ต้องทํามีเรื่องที่แบบว่าต้องไปโฟกัสแล้วมันก็เป็นจังหวะที่อายุในวัยเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะแบบทํางานช่วยที่บ้านแต่ก็ถ้าทางานหนูก็อยากจะทํางานที่หนูทาแล้วแบบว่ามีความสุขก็เลยมีความคิดว่าแบบ อาชีพไอดอลนี่แหละมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเราก็แบบว่าไม่ควรจะที่แบบปฏิเสธตัวเองไม่ควรปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วแบบเออในเมื่อโอกาสมีมาแล้วแล้วตอนนั้นมันก็เป็นแบบช่วงที่เปิด audition เพลนเครุ่นห้าแต่ว่าหนูก็ส่งออ d i t i o n ไปแต่ก็ไม่ได้ผ่านไปรอบแรกกรรมการหนูก็เลยแบบมีความคิดว่า4 8อาจจะไกลจากเรามากก็เลยแบบอืมแต่ก็ไม่ได้ท้อคิดว่าแบบเราก็จะพยายามเรื่อยเพราะตอนนี้ก็ยัง16อยู่แต่ว่าพอทีซเมเปิด ก็ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายเพราะว่าหนูแบบว่ามันค่อนข้างที่จะไกลจากบ้านหนูมาก,มาก,มากที่เชียงใหม่อะค่ะแล้วหนูแบบไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านไปได้ถึงจุดนั้นคือแค่อึง้งอึ้งมากครับตอนที่แบบว่าไปถึงรอบไฟนอลแล้วก็แบบคือถึงจะไม่ติดก็ไม่เป็นไรตอนนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วสําหรับหนูแต่ว่าพอแบบผ่านก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆชีวิตหนูในปีนี้แบบว่า ในวัยสิบหกในตอนแรกในต้นปีตอนนั้นหนูยังคิดว่าแบบสี่สิบแปดกูมันยังไกลจากหนูมากอยู่เลยแต่ตอนนี้หนูเรียกว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแบบกับซีซีเอเทชได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสี่สิบแปดไทยซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบ<ม>หนูแบบภูมิใจในตัวเองมากๆในตอนนี้ค่ะใช่าก็คือต้องบอกก่อนว่าตรงว่าหนูไม่มีเครื่องบินแล้วหนูก็ต้องแบบว่านั่งรถทัวร์มาใช่ไหมคะซึ่งก็ตอนนั้นนั่งมาก,กับคุณพ่อสองคนก็แบบว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆก็วันแรกก็แบบ เหมือนมาแล้วก็มาเที่ยวเชียงใหม่มาพักก่อนก็ไม่เรียกว่าพักก็ไปเที่ยวไปเที่ยวตามสถานที่ก็มีใช่แล้วก็เหมือนวันที่สองก็เป็นวันออริชั่นแล้ววันนั้นจริงๆตอนก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นการออริชั่นแบบว่าครั้งแรกของหนูตอนน้ากรรมการซึ่งหนูตื่นเต้นมากเลยตอนนั้นตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นแต่ว่าพอถึงจริงจก็แบบโห่อน้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็แบบเห็นคนอื่นแบบ ตอนนั้นหนูจำได้ว่าหนูเห็นชื่อพี่รันมาแล้วหนูแบบตกใจมากแบบโหคือหนูพูดจริงตอนนั้นหนูไม่คิดว่าหนูจะติดเข้ามาอยู่วงเดียวกับเขาด้วยซ้ำคือคิดว่าพี่จะไม่ติดหรอไม่ใช่มันมันเปนยังไงคือแบบหเห็นพี่รันมาแต่ตอนที่เป็นแทนเด็กอยู่แค่ต้นห้าหนูแบบทั้ที่เจออ้งเลยแบบโหแบบเพราะเป็นอดีตไอดอลนะทุกคนหนูก็เลยแบบใช่แบบทั้งที่เจอตื่นเต้นแบบทุกคนก็เก่งกันมากเลยตอนนั้น คือมันเป็นจังหวะที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตมากจริงๆอย่างที่หนูบอกซึ่งแบบเหมือนอันนี้หนูอ่ะหนูบอกเลยว่าแบบตอนที่แบบว่ามาออดิชั่นครั้งแรกอะหนูมีเซน์ว่าแบบเหมือนตัวเองจะได้จากบ้านมาไกลค่ะหนูเซนแบบนั้นก็คือทอนที่แบบแค่มาออดิชั่นแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยแบบค่อยรอฟังผลอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอแบบนูก็ติดก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่ามันมันอึ้งอะมันทําอะไรไม่ถูกอะตอนนั้นแต่ก็แบบ ตอนนั้นก็ทักไปบอกพ่อแบบบอกพ่อในแบบพ่อตัวเองมีลูกเป็นไอดอลแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ก็แล้ก็แบบตื่นเต้นมากๆวันนั้นก็คือก็ต้องกับกับโคราชไปเก็บกระเป๋าเก็บข้าวของแล้วก็บอกลาคนอื่นแล้วก็แบบว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองก็ตอนนั้นก็มีคนซัพพอร์ตค่อนข้างเยอะใช่ที่แบบเขาเขายินดีกับหนูที่แบบหนูได้ติดมาอยู่ตรงนี้ติดได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ใช่ซึ่งก็แบบว่าเมื่อยหร่ที่หนูบอกว่าหนูตอนนี้จะบุญใจนตัวเองมาก ก็หนูก็คิดว่าตัวเองก็เป็นแบบว่าเด็กคนหนึ่งที่พอรู้จักไอดอลแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบแบบว่าคือแปลกนะคือเมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่ได้ชอบร้องหรือว่าชอบเต้นมาก่อนเลยแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบโดยเฉพาะเรื่องเต้นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่แบบจิู่นิ่งๆหนูคงไม่มาทำอ่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าเรื่องร้องเนี่ยยังแบบว่าเออมีร้องเพลงเล่นๆชอบฟังเพลงชอบแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่แบบ เรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องราวของแบบว่าใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบทําอะไรก็ตามแล้วเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอินอ่ะเราแบบมีแรงที่จะทําเราได้รับพลังบวกอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบสิ่งคําว่าไอดอลมากๆคือ แล้วต้องเป็นแบบไอดอลญี่ปุ่นดีนะคือหนูรู้สึกว่าหนูชอบทุกอย่างที่แบบเช่นแบบความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับแบบว่าการได้อยู่กับเพื่อนในวงการได้แบบว่ามีเพื่อนที่แบบว่าถุกและถูกและทุกและทุกสุขและทุกไปด้วยกันเลยสุขและทุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นความยากลําบากที่แบบว่าเราอยากที่จะทําอ่ะเพราะว่าการแบบได้มาอยู่ตรงเนี้ยทุกคนคือมันไม่ใช่ว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่เราต้องส่งต่อความสุขใช่ไหมแฟนคลับก็จะอาจจะเห็นแบบว่าในท่านที่เรามีความสุขหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องใช้พลังใจแบบว่าเยอะมากๆเพราะว่าการที่จะส่งต่อให้ความความสุขให้คนอื่นเนี่ยคือมันต้องเริ่มจากตัวเราจริงๆอ่ะแล้วคือตัวเราก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเราจะมีได้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องแบบพยายามในหลายๆอย่างเช่นการเต้นการร้องหรือว่าแบบการที่จะเราจะ ได้อะไรที่เราหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูอยากจะทําถึงแม้หนูรู้ว่ามันแบบจะยากลําบากหรือมันจะกดดันอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูอยากให้แบบว่าหลายๆคนรู้สึกเหมือนตอนที่หนูอ่ะอยากจะเป็นคือมีครั้งหนึ่งนั้นที่หนูเกือบที่หนูออหลายครั้งแล้วหนูก็แบบไม่ผ่านใช่ไหมหนูเคยมาออล g m รุ่นหนึ่ง n k รุ่นสองสามป่ะไม่สามไม่เคยไม่รุ่นสองสามแล้วก็ห้าอย่างเงี้ยแล้วตอนแบบรุ่นสองอ่ะทุกคนคือหนูก็รู้สึกก็แบบ ตอนนั้นหนูก็เศร้าใช่ไหมล่ะแต่ว่านหนูได้ไปดูแบบว่างานเขาดาวที่บีนเคเขาไปสแสดงที่ห้างแถวบ้านหนูแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นก็เริ่มแบบคิดแล้วแหละว่าทุกครั้งที่ไม่ผ่านใช่ไหมก็จะคิดว่าแบบเออเราคงไม่อยากเป็นแล้วแหละอ่ะมันก็เสียใจอะไรนี้แต่ว่าครั้งนั้นนะที่ได้ไปดูอ่ะมันก็ทําให้รู้เลยว่าแบบว่าปุ้ยเราอยากจะแบบให้คนอื่นรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกตอนนี้จังแบบได้มองรุ่นพี่เขาเต้นได้มองรุ่นพี่เขาอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ งั้นแบบความฝันเนี้ยมันคงแบบไม่ลมเลิกตอนนี้ง่ายๆอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรายังมีโอกาสอ่ะเราก็ยังอยากทามันอยู่อะค่ะหนูหนูอ่ะเคยหนูก็คิดนะว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดไปคิดมามันก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราแบบทํามันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่เคยแบบว่าเลิกที่จะทิ้งมันถึงแม้หนูจะแบบผ่านนะว่าเรื่องอะไรบางอย่างที่มันทําให้แบบต้องตัดสินใจนะว่าเราแบบว่าเฮ้ย อยากจะมาเป็นตรงนี้อีกครั้งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันก็ทุกครั้งที่คิดอย่างเงี้ยมันก็ทําให้หนูคิดได้แบบเฮ้ยเรายังอยากเป็นอยู่อะคือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทําให้หนูแบบไม่เลือกมาอยู่ตรงนี้หรือว่าพยายามมาตรงนี้อีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราได้มาอยู่ CGM อะค่ะพอออเดชั่นใช่ไหมคะพอเข้าใกล้เรื่อยๆเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะต้องย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดเลยอ่างจริงๆอะทุกคน <S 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 จริงๆเลยนะคือหนูเป็นเด็กที่โตมาที่กรุงเทพแบบตลอดตลอดไม่เคยย้ายไปที่อื่นเลยอะไรเงี้ย แล้วใครจะมาคิดว่าวันหนึ่งเราต้องมาย้ายมาอยู่เชียงใหม่ที่แบบเป็นจังหวัดที่เหนือที่สุดของประเทศไทยอะ่ะก็เลยรู้สึกเราแบบไม่เคยไกลบ้านเลยแต่ว่าณวันที่เราเข้าใกล้ความฝันเราขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบมั่นใจชัดเจนมากขึ้นว่าเอ้ยที่ตรงนี้มันคือที่ที่เราอยากอย,กอยู่จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันเข้ากับเรานะ CGM อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้หนุมมาอยู่ที่นี่จนถึงแบบวันนี้ค่ะ ไม่รู้คือหนูถ้าหนูเป็นคนนอกนะคะถ้าหนูมองสักใครตัวคนหนึ่งที่ทําแบบนั้นอ่ะหนูคงไม่คิดว่าเขาจะต้องยอมแพ้อะเพราะว่าเขาแค่ทําเขาแค่ทําแต่ว่าเขาแบบเขาไม่ได้อ่ะแล้วหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องผิดหวังหรือว่าอะไรอ่ะแค่เขาได้ลองหนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเขากล้าที่จะทําแล้วอะค่ะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งคือหนูก็ยังไม่มีเหตุผลที่หนูจะทําไม่ได้แบบว่าหนูก็ยังอายุไม่เกินแล้วหนูก็ยังไม่ได้มีตัวเรื่องอื่นที่แบบมัน ยังไงอะ่ะที่เราอยากจะทํามากกว่านี้อะ่ะสิ่งนี้มันก็ยังเป็นความฝันอันดับหนึ่งของหนูอยู่อะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่คิดว่าการที่หนูหนูตอนวินเทลุ่นไใช่ไหมคะหนูก็ไม่ได้เสียก็อาจจะเสียใจนิดนึง <c oughs> อะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้เสียใจมากจริงๆนะเพราะว่าตัวหนูเองก็ยังมีความคิดว่าแบบหนูก็ยังเชื่อลึกๆว่าความฝันของเรามันยังไม่จบแค่นี้อะ่ะหนูก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าแบบว่าถึงหนูไม่ได้ตรงเนี้ยแต่ในอนาคตอะ่ะมันก็ต้องมีแบบสักอย่างหนึ่งอะ่ะที่ หนูทาได้แน่นอนอะแล้วมันก็มีจริงๆอ่ะแบบ CGM อะไรเงี้ยหนูก็ไม่ตอนนั้นถ้าถามหนูหนูก็คงกรรมการก็ถามนะว่าเอยแล้วทาไม่ได้อันเนี้ยจะไป CGM ไหมแต่ตอนนั้นอ่ะตอนหนูก็ตอบไปว่าแบบอ๋อตอนหนูอยากได้ที่นี่มากกว่าค่ะเพราะว่าคื <laughs> ตอนนตอนนั้นเราก็ต้องตอบแบบนั้นไงพี่นะเพราะว่าแบบตอนนั้นเราออดิชั่นที่นั่นอยู่อ่ะมันยังไม่ประกาศอ่ะ <laughs> อนนก็ตอบไปก่อนแต่ว่าใครจะไปรู้อ่ะว่าวันที่เราแบบว่าได้มาสัมผัส CGM แล้วจริงๆอ่ะเรากลับแบบ เรากลับแบบว่าชอบที่นี่เรากลับอยากมาอยู่ที่นี่มากแบบไม่ได้มากกว่านะโ <laughs> ดยถือว่าเราชอบที่นี่เรารู้สึกว่า <c oughs> มันเข้า <c oughs> มันเข้ากับตัวเรา <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลที่หนูจะไม่ทําอ่ะจนกว่าแบบถ้าเหตุผลเดียวที่หนูคิดออกที่หนูจะไม่ทําอ่ะก็คือหนูแบบไม่สามารถสมัครได้แล้วอายุเกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเกิดมาเคยนั่งรถไฟแค่ตอนเด็กๆกับแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการนั่งรถไฟคนเดียวคือ อ่จริงๆอ่ะเรื่องที่หนักใจที่สุดเลยนะไม่ใช่การจากลาบ้านหรือว่าการแบบต้องย้ายมาอยู่เชียงใหม่แต่คือการเรียนนี่แหละค่ะคือหนูรู้สึกแบบช่วงนั้นเราคือร้องไห้หนักมากเรื่องเนี้ยค่ะเพราะว่าแบบยังไงอะคือมหาหลัยที่หนูเรียนอยู่อะค่ะคือแบบมันแพงใช่ปล่าละแล้วคือแบบคือถ้าจะให้หนูดรอหรือว่ามาเรียนใหม่อะไรเงี้ยหนูแบบก็ไม่ไหวจริงๆอะค่ะแล้วหนูก็เสียดายเงินที่แบบที่ที่บ้านส่งหนูเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุตส่าห์แบบให้หนูเข้ามหาลัยดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ แล้วเขาก็อยากเขาก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากขออยากให้หนูทําให้ได้ก็คือแบบว่าเรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยภายในแบบตามเวลาที่กําหนดหรือว่าแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องดรอปไม่ต้องซิวอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยแบบเขาค่อนข้างเครียดเหมือนกันตอนนั้นแต่ว่าก็คิดว่าเออเราก็ต้องทําให้ได้ทนอีกแค่ปีเดียวอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างก็แบบก็คงจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้เครียดมากขนาดนั้นเพราะว่าก็แบบยังไงแล้วคือเราก็พร้อมแลกกับแบบว่าความฝันของเราอะถ้าแบบจะเหนื่อยเพิ่มอีกแค่นิดนึงก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็ของหลิงก็เหมือนเหมือนเป็นคนอออเดชั่นมาเยอะมากค่ะเหมือนแบบไม่ใช่แค่ในไอดอล48หรือว่าไอดลญี่ปุ่นแต่ว่าแบบต่างประเทศอื่นคือหลิงแบบในเอเชียแบบจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยคือหลิงก็อ,องหมดเลยในไทยแต่ว่าเหมือนเราไม่เคย ได้เป็นไฟนอลลิสต์ของเขาแบบจริงๆจังๆสักทีเหมือนแบบว่าเออเคยได้ไปไฟนอลหรือเคยเห็นเพื่อนเราแบบเพื่อนเราติดไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแต่พอเราไปถึงไฟนอลเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเออมันยังไปไปได้อ่ะเหมือนแบบถ้าเราผ่านเข้ามาถึงกรรมการแล้วอ่ะแปลว่าเขาน่าจะเห็นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบจริงๆเหมือนทั้งชีวิตหลิงตั้งแต่เด็กเป็นคนแบบทํากิจกรรมเยอะมากเหมือนทําทุกอย่างมาหมดแล้วเหมือนว่าจะแบบเรียนสายวิทย์ก็เรียนมาแล้วหรือว่าแบบ เรียนสายศิลป์ว่าเรียนอยู่คณะนิติก็ทําแล้วหรือว่าแบบเล่นดนตรีเรียนภาษาหรือลิ๋งทำมาหมดเลยที่เหมือนแบบเรียนพิเศษเขามีการอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยรู้สึกแบบอยากจะทําอาชีพไหนเท่าแบบตอนที่แบบไปเรียนเต้นหรือเรียนร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่เรียนนิติเหมือนลิงก็แบบปีสีแล้วแล้วเหมือนช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมาเป็นอะไรที่เหมือนเราอยู่กับสิ่งที่แบบไม่ได้ชอบจริงๆแล้วมันทรมานมากๆแล้วก็แล้วเราก็เหมือนรู้ตัวเองชัดขึ้นว่าแบบ เหมือนชีวิตนี้เราฉันไม่สามารถทําอย่างอื่นได้แล้วนอกจากการแบบเต้นกับร้องเพลงนอกจากการเป็นไอดอลคือคือจะไปสายนิติเลยก็ได้คือทําได้แต่ว่าเหมือนแบบหลิงรู้เลยว่าในอนาคตคือถ้าหลิงทํางานแบบอยู่ในออฟฟิศหรือว่าทํางานกฎหมายหรือทํางานอื่นๆที่แบบไม่ใช่ไอดอลหลิงแบบไม่มีความสุขเลยเหมือนเราแค่แบบว่าเหมือนเราอยู่ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงแบบมีความคิดว่าแบบคือชีวิตนี้ยังไงก็ต้องได้เป็นไอดอลคือแบบเราไม่สามารถแบบไม่เป็นไอดอลได้ก็เลยแบบ มาออดิชั่นซีเจด้วยแบบจริงๆก็ไม่เคยคิดจะมาซีเจเหมือนรันมาบอกว่าแบบว่ามันไกลบ้านมากๆแล้วก็รู้สึกว่าการมาที่นี่มันแลกแลกกับอะไรหลายๆอย่างเยอะกว่ากว่าที่เราจะอยู่กรุงเทพหรือว่าเป็นไอดอลที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นการตัดสินใจที่ที่ยากอยู่เหมือนกันตอนนั้นแล้วก็เหมือนหนิงก็แบบปีสี่แล้วถ้าสมมติว่าแบบเราจะทิ้งอิติก็เป็นคณะที่เหมือน เหมือนท่านคนแบบได้ยินก็คงแบบว่าอุ้ยอยู่นิติดีๆทำไมแบบมาสายนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบจริงๆก็มีความเสียดายแต่ว่ารู้ตัวเองไม่ชอบแต่เหมือนเราเรียนมานานนะเราก็แบบเมีความเสียดายความความทุ่มเทที่เราแบบเออทำไปเหมือนกันแต่ว่าเหมือนตอนนั้นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเห็นแล้วว่าแบบเออเราอยู่ไม่ได้หรอกแบบมันถึงว่าเราทํานิติไม่ได้หรอกแบบไปเถอะเขาว่าแบบเป็นทีว่าแบบว่าถ้าได้ที่นี่ก็ไปเถอะแล้วเหมือนจริงๆครอบครัวหลิงดูแบบ มั่นใจมากตอนที่มอซีเจมแบบว่าได้ได้แน่แบบว่าเตรียมย้ายเลยแต่ว่าเหมือนตอนนั้นก็มีความแบบเออไม่ได้มันเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่เหมือนทางครอบครัวเหมือนแบบว่าคือเหมือนมันเป็นฟิลลิ่งอะคงเป็นฟิลเหมือนแบบว่าต้องได้แล้วแหละรอบนี้แบบเออไปเถอะถ้าได้ก็ไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบก็เลยตัดสินใจมาอยู่ซีเจมค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนมันเป็นแบบลาเชนส์ของลิงแล้วด้วยด้วยอายุอะไรเงี้ยเหมือนแบบถ้าเราไม่เอาตอนนี้ก็แบบ เราเราอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้ถ้าเราแบบไม่มาซีเจมใช่ค่ะจริงๆหนึ่งไม่ได้ตัดสินใจยากที่จะลงออเดชั่นซีเจมแต่ว่าตัดสินใจยากตอนที่แบบจะย้ายจริงๆหรอ <c oughs> อะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ค่ะคือเหมือนหลิงจริงๆเป็นคนแบบชอบออเดชั่นมากมายถึงว่าคือน้องๆอาจจะดูแบบไม่กล้ากันแต่หลิงเป็นคนแบบชอบมากคือสถานที่แบบถ้าเขาเปิดก็ไปเหมือนแบบอย่างน้อยก็ได้ประสบก,การณ์อะไรเงี้ยคือหลิงแบบแต่ถ้าได้ก็ดีก็เป็นฟีลคิ้วแบบหลิงชอบออเดชั่นมากนั้นก็เลยแบบ ไม่ได้ตัดสินใจย,ยากตอนจะลองอีกครั้งแล้วก็ตอนที่จบจากรุ่น5้ามาก็ไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกเสียใจแบบคือคงมีผิดหวังบ้างที่เราไม่ได้แต่เหมือนหลิงได้ประสบการณ์เยอะมากกว่าที่จะแบบอุ้ยทำไมไม่ได้ไม่ได้อ่างเงี้ยคือเหมือนได้อะไรกลับมาเยอะมากๆแล้วก็เหมือนแบบทางผู้ใหญ่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็บอกว่าแบบความฝันอยไไม่จบแค่นี้อะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นตอนที่ประกาศผลเขาก็ เขาก็คงปลอบใจเราแบบปลอบเข้าใจใช่ไหมเหมือนเขาแบบเออปลอบใจเราด้วยแบบความฝันทุกคนยังไม่จบแค่นี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเหมือนก็เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนทําให้เราแบบเออจริงๆก็ยังไม่จบอ่ะเหมือนแบบว่าถึงแม้จริงจรหนูก็แอบคิดว่าแบบถึงแม้ว่าอายุหลิงจะเกินจริงๆอะไรหลายหลายที่ที่เขากาหนดอายุบางหลายๆที่ที่หลิงมีเกินแล้วหลิงก็เคยแบบส่งไปถามเขาด้วยว่าแบบอ๋อได้ไหมนนหลิงก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบอะไรที่แบบ เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็คงแบบเป็นไปได้อะถ้าเราแบบจะทําจริงๆเราจะสุดจริงๆก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะก็ก็ก็คิดว่าการออทีซีเซียมซีเียมมันเป็นไปได้ก็เลยมาอีกครั้งนึงอะไร่งเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องจบจากรุ่น5้าแล้วจะจะไม่เป็นไอดอลอีกแล้วเพราะว่าหนูจริงๆหนูรู้สึกว่าการไปออรุ่น5ครั้งนั้นทําให้แบบ รู้สึกว่ามันเป็นไปได้เยอะขึ้นด้วยเพราะว่าแบบทําให้เราได้เจอกับแฟนคลับเราครั้งแรกที่แบบมีคนมาชอบเราครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นไปได้กว่าที่เราเคยทํามาทั้งหมดอีกก็เหมือนเป็นจริงๆเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทําให้แบบรู้สึกบ้าขึ้นด้วยค่ะจากการวอร์รุนห้าคือเรื่องเรียนของหลิงคันด้วยคณะของหลิงคือการแบบสอบซะส่วนใหญ่เลยอาจจะไม่ได้มีปัญหาเหมือนรลนมากที่แบบว่าเออต้องต้องคอยไปกลับบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีแบบ ไปกลับบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเน้นแบบเรียนด้วยตัวเองเรื่องเรียนหลิงเลยไม่ได้รู้สึกแบบว่าปรับตัวเยอะเท่าน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยคะ่ะแต่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตก็ด้วยความที่หลิงอายุแบบ22แล้วแล้วก็เหมือนเคยแบบไปอยู่มหาลัยคนเดียวไปหลงอาจจะไม่ได้จริงๆไม่ได้รู้สึกแตกต่างในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตขนาดนั้นคะ่ะอาจจะมีเรื่องแบบเออมันไกลบ้านกว่าที่คิดเหมือนถ้าเราอยู่ที่มหาลัยถ้าเราแบบวันนี้อยากกลับบ้านก็กลับได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเชียงใหม่เราไม่สามารถแบบ ทำอย่างนั้นได้แล้วก็จริงๆเหมือนคุยกับครอบครัวน้อยลงด้วยแบบตารางงานด้วยเหมือนแบบว่าบางทีแบบเราเหนื่อยมากจนเราแบบมันไม่สามารถแบบติดต่อใครได้แล้วเว่าจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนอาจจะเป็นเรื่องแบบเออคิดถึงที่บ้านคิดถึงแบบสุนัขที่เราเลี้ยงอะไรเงี้ยแลหิงแบบหลิงแบบอันนี้เป็นเรื่องที่แบบกับตัวยากมากเพราะว่าหลิงแบบติดติดติดหมาใช่ก็เลยแเขาพูดเป็นแปลกๆป่ะก็ ็ติดติดอะ่ะแบบว่าแบบชอบอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออไม่ได้เจอน้องบ่อยๆก็เลยรู้สึกแบบเอออาจจะเงาๆปรับตัวตรงนี้ยากหน่อยอะค่ะใช่คือหนูก็เป็น็กคนหนึ่งที่เหมือนทําอะไรด้วยตัวเองมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆตั้งแต่ประถมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าหนูก็แบบเหมือนเล่นกีฬาตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบว่าที่บ้านเขาก็จะแบบไม่เวลาที่เราไปแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่บ้านก็จะไม่ได้แบบไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบฝากเราไปกับครูไปกับรถตู้แบบผู้ปกครองบางคนเขาก็จะแบบว่าเออเนี่ยถึงไปกับรถตู้นะแต่ก็มีมีผู้ปกครองไปด้วยอะไรย่างเงี้ยก็จะเหมือนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอโตมาเรื่อยๆก็สิบห้าก็เริ่มแบบเริ่มทํางานเริ่มหาเงินเองงแต่เด็กเรียนไปด้วยก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตได้ทำอะไรหลายอย่างดีก็ทั้งเล่นดนตรีเหมือนที่หลิงเหมือนกันทั้งกีฬาก็ได้ลงมาหมดเลยแต่ไม่เคยไปสุดทางเลยแบบรู้สึกว่าก็ไม่ได้ชอบขนาดน,นั้นอะไรอย่างเงี้ยพอส5้าเราได้มาทำแบบว่าเหมือนเป็นวีเจอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยใช่ก็เป็นการหาเงินครั้งแรกตั้งแต่แบบพอใช้นางสาวป,ปึ๊บอะไรเงี้ยพาให้คุณพ่อพาไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนเป็นนางสาวแล้วก็โอเคแล้วก็ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีเข้าชมรมไปด้วยก็เกี่ยวกับร้องเต้นเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเราก็ชอบทางน,นี้เหมือนกันนะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทํามาก่อนเลยแต่พอคุณครูขอชวนก็เลยรู้สึกว่าสนใจก็เลยไปก็มีได้ประกวดบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนไปถึงปีน่าจะสักโมห้าอย่างเงี้ยหนูก็แบบประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยทําให้รู้สึกว่าเสียความมั่นใจค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็แบบมีแผลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่า เออทางที่เราจะสิ่งที่เราชอบแล้วนะแต่แบบถ้าเราจะไปออเดชั่นเราจะเขาจะผ่านไหมอะไรเงี้ยแบบเพราะว่ารูปลักษณ์หรือแบบอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะสําคัญใช่ไหมคะมีความกังวลมากว่าจะไม่ผ่านตอนที่วินเคยนรุ่นห้ามาก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าเออยังมีแบบไร้ป้าหรือแบบคุยเล่นขำๆอะไรเงี้ยเขาก็มาชวนไปว่าแบบว่าไปออเดชันไหมหนูก็แบบอืมไปกล้าอะไรเงี้ยเพราะแบบเออเราแบบกล้า หมือนก้าวข้ามตรงนั้นไปไม่ได้ว่าแบบว่ายังไงมันก็ยังเป็นเรื่องที่สําคัญสำหรับหนูอยู่ะในเรื่องแบบภาพหลักหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากามากอันดับหนึ่งเลยสําหรับหนูตอนนั้นรู้สึกว่าตัดสินใจนานมากก็เลยรู้สึกแบบทิ้งบีนเคไปก่อนเพราะเรามีความรู้สึกว่าซีเจมุ่นสามมาแน่นอนหนูแบบเชื่อมั่นมากยังไงก็ต้องมาเพราะว่าตอนที่เขาเปิดหลับบีนเครุ่นสี่หรือเปล่าคะ รุ่นสี่รุ่นสองก็มาพร้อมกันหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบมั่นใจว่าสีเจมรุ่นสจะมาแน่นอนหนูก็เลยใช้เวลาแบบระยะยะยเวลาที่เขาเปิดออดิชัน B N K อ็เคอะค่ะก็ตัดสินใจนานมากจนเขาปิดรอกไปแล้วก็รอสีเจมพอสีเจมมาล้วก็ตัดสินใจไม่ได้รู้สึกกังวลอยู่ดีจนแบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูแบบกําลังอ่านหนังสือเตรียมสอบเขาาา้ามหาลัยพอดีที่บ้านหนูก็บอกว่าเออเนี่ยแบบ ญาติเขาก็พูดว่าอยากให้ไปทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือถ้าไม่เรียนก็ไปทํางานไหมคือแต่ว่าหนูกำลังอ่านหนังสือสอบอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยหนูกำลังพยายามอยู่นะรอหนูก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจนแบบแม่หนูเขาก็ให้กำลังใจนั่นแหละว่าแบบว่าเออเนี่ยแบบพ่อกับแม่ไม่ได้อะไรนะอะไรอย่างงี้แต่แค่แบบว่าญาติเขาก็เป็นห่วงว่าแบบเออเราจะแบบเรียนมีที่เรียนไหมหรือแบบอะไรยังไงไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยหนูดูแบบไม่มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันในปีนี้เลยหนูก็เลยตัดสินใจแบบ ส่งออเดอชันมาเหมือนเป็นจุดที่ก้าวข้ามความกลัวของตีประมาณว่าเออไม่เป็นไรหรอกถ้าเราส่งออเดอชันไปเราก็พูดไปเลยว่าเราแบบมีสิ่งนี้เรากังวลสิ่งนี้ไปหนูก็แปะรูปไปเลยค่ะในคลิปวิดีโอในน้ำตัวอะไรเงี้ยว่าแบบเออหนูมีแบบนี้ที่หนูกังวลน,นะถ้าแบบพี่ๆกรรมการโอเคหนูก็โอเคหนูเลยตัดสินใจว่าถ้าหนูส่งไปแล้วเขาแบบไม่รับแล้วก็แค่ใช้ชีวิตของเราต่อไปเพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ใช่แต่ประเด็นคือเขาดันรับหนูแล้วแบบเขาบอกว่าผ่านห้วก็โอเคหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไปออที่เชียงใหม่แล้วก็ถามเพื่อนเพราะว่าเพื่อนหนูเขาเรียนหนูที่เชียงใหม่ก็เลยถามว่าแบบเดินทางเป็นยังไงได้บ้างจังหวัดหนูไม่มีรถไฟไม่มีเครื่องบินอะไรก็ต้องแบบรถทัวร์มันนองขวานเหมือนกันก็ถามเพื่อนว่าเราจะเดินทางยังไงให้มันสะดวกที่สุด แค่ที่จะไปคนเดียวแต่พอมาอ่านรายละเอียดปุ๊บเขาบอกว่าต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะแล้วหนูส่งแบบไปโดยที่ไม่ได้บอกที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมองว่าแบบเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะคือเป็นไอดอลคือแบบทําทําไมแบบมันได้อะไรจากตรงนี้อะไรอย่างงี้หนูก็แบบไม่อยากให้เขามองแบบนั้นหนูก็เลยตัดสินใจแบบไปบอกพี่ชายก่อนแล้วก็แบบเออพี่สะพายว่าเออเนี่ยหนูแบบบังเอิญส่งอันนี้ไปแล้วมันผ่านนะพอจะแบบ ไปเป็นผู้ปกครองให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็เขาก็แบบเดี๋ยวขอดูงานก่อนนะอะไรแบบทุกคนต่างยุ่งอะไรอย่างเงี้ยลราแบบหนูก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไปทํางานที่อื่นเขาก็แบบไม่สะดวกก็ไปถามมาแล้วว่าแบบมีใครสะดวกไหมก็ไม่มีใครสะดวกพาหนูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค,ค่ะก็แบบว่าก็เลยต้องแบบขอพี่ชายพี่ชายก็เลยต้องรางงานมาให้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ชายมากแม่ที่แบบรางงานมาให้หนูถึงมันจะแค่แบบ มันตอนนั้นไปแค่วันไม่กี่วันนะคะเพราะว่าเราแค่ออดิชั่นต่อหนะะ้นาค่ะกรรมการแล้วพอเขาบอกว่าโอเคเราผ่านรอบแรกแล้วเราเป็นหนึ่งในแคดิเดตแล้วต่อไปเราจะไปเวิร์กช็อปกันนะเราจะต้องอยู่เชียงใหม่ต่อหนูก็เลยบอกพี่ชายว่าแบบเออหนูผ่านรอบนี้แล้วนะนกลับบ้านเลยก็ได้เพราะว่าแบบน้องสาวก็ไปด้วยอะไรเงี้ยหนูอยากให้เขาแบบเออมาหาหนูตอนห้่เขาหยุดงานมาก็อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเขามาเที่ยวนะหนูไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแบบ เออเขาแบบเสียงงานเพื่อที่จะมาแบบพาหนูมาออดิชั่นอะไรนี้คะ่ะหนูก็เป็นคนแบบว่าเป็นเขาเดอกค่าใช้จ่ายในทริปนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าแบบอยากให้เขามีความสุขอะไรเพราะว่าหนูมาออดิชั่นที่หนูก็แบบมีความสุขมากมากเหมือนกันก็หลังจากที่เรามาแบบเขอบคุณคก <c> ็ <oughs> หลังจากที่เราผ่านเข้ามาเป็นแคดดิ้งเดชใช่ไหมหนูก็เหมือนไปอยู่กับเพื่อนระหว่างนั้นเพราะว่าเพื่อนเราอยู่เชียงใหม่นะคะ่ะ แล้วก็ผ่านเข้ามาเรื่อยๆระหว่างทางที่ออดิชันหนูก็แบบบอกกรระการว่าแบบว่าเออหนูแบบโอเคจริงๆใช่ไหมคะเราจะไปเจอแฟนลับครั้งแรกในฐานะแค่นีดีแล้วแบบหนูต้องแบบเอาคอนซีลเลอร์ปิดแผลเป็นไหมคะพี่อย่างเงี้ยแต่แบบว่าพี่พี่พกรรมการพี่นี่ะที่จบก็แบบต่างบอกว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเลยมันโอเคมากๆเลยนะหนูก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยทำให้หนูค่อนข้างที่จะมั่นใจหนูตัวเองเยงอะมากจนหนูแบบไม่คิดเรื่องนั้นแล้ว ในขณะที่แบบว่าเพื่อนหนูยังมีแอบแอบพักมาหาหนูเลยว่าแบบเอเอ,เอแบบมีแผลตรงนี้แกทายังไงให้มันหายหรอหรือแบบอะไรเง,งี้ยหนูบอกว่าคือไม่เป็นไรแบบมั่นใจในตัวเองได้เลยคือแบบต่อให้ตัวเองเป็นแบบไหนอะคือมันดูดีที่สุดแล้วหนูก็รู้สึกว่าที่นี่ทําให้หนูมั่นใจเยอะมากๆ,ๆแล้วก็หลังจ,จากที่เรื่อง audition ผ่านไปแล้วก่อนที่จะ final audition หนูจะต้องยื่นมาหาอะไรแล้วค่ะ ไม่คิดว่าหนูจะจะเรียนมชแต่แรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเรียนที่เชียงใหม่เพราะว่าที่บ้านหนูเนี่ยเขาอยากให้หนูแบบเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้หนูก็เลยแบบเหมือนให้เหมือนบอกที่บ้านว่าถ้าจะเป็นพยาบาลหนูขอเป็นพยาบาลที่มอแห่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเี้เป็นเป็นมหาลัยที่หนูชอบมากเลยเขาก็บอกว่าโอเคแล้วเหมือนกับว่าคะแนนออกมาแล้วทุกอย่างคือหนูยืนได้เลยแต่หนูไม่ได้รูเกณฑ์ที่เชียงใหม่ไว้ก็เลยทําให้แบบคิดหนักมากๆาว่าจะแบบ ตรงไหนดีเพราะว่าหนูสมัยอีกทีเป็นรอบแอดมิชชั่นรอบที่3ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรอบที่3ามเนี่ยเกณฑ์คะแนนของแต่ละมหาลัยก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพอเราไม่ได้ดูที่นี่ไว้ระบบก,กับคณะที่เหลือรอบที่3ามะคะส่วนใหญ่จะเป็นสายศิทธิ์มากกว่าแล้วหนูจบสายวิทย์มาก,ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยตรงสายกับตัวเองเท่าไหร่ก็เลยมาต้องมาไล่เช็คดูอีกทีว่ามีคณะไหนที่เราชอบแล้วแบบต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ หมืนก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราต้องยื่นแล้วเนี่ยมันแบบเราต้องมาอยู่เชียงใหม่โดยที่คณะอาจจะแบบไม่ใช่คณะที่เราอยากเข้าตั้งแต่แรกแต่ว่าถ้าเราไม่ติดที่นี่ด้วยแล้วเราต้องมาอยู่เชียงใหม่ด้วยเราก็จะเหมือนพลาดไปปีหนึ่งเพราะหนูแบบตตั้งใจที่จะสอบเข้าวามาอะไรอย่างงี้ค่ะเลย กังวลมากๆแต่ว่าพอหลังจากที่ประกาศออกมาแล้วว่าเราได้ที่นี่หนูก็เลยแบบไปขอบคุณทุกๆคนเลยว่าแบบว่าขอบคุณที่ให้คำแนะนาหนูมากๆแล้วก็แบบทําให้หนูตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการมาอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับการมาอยู่ที่นี่ก็เลยดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในห้าคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะภูมิใจกับตัวเองเนี่ยแล้วแล้วก็ที่บ้านภูมิใจกับเราไหมภูมิใจมากเหมือนตอนใดบิวหนูไม่ค่อยคุยกับที่บ้านใช่ไหมคะแบบ คือหนูเป็นบ้านที่ไม่ติดต่อกันไม่คุยกันไม่โทรหากันแบบมีอะไรก็นานาทีจะคุยกันคือมันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวหนูนะคะไม่ใช่ไม่รักกันนะคะใช่เขาสนับสนุนทางใจอะไรเงี้ยมันตอนเด็กเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าแบบทำไมเขาถึงแบบไม่น่ารักเหมือนครอบครัวอื่นอะไรเงี้ยคือแบบหมายถึงว่าความเป็นเด็กอะเนาะแบบว่าเออทําไมเขาไม่มาส่งเราเลยทําไมเขาไม่ไปแบบตรงนี้กับเราอะไรเงี้ยหรือแบบคือเขาทํางานหนักมากหรือว่ารู้สึกอยากให้เขาพักอะไรนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอเราโตขึ้นเราก็เข้าใจวันเราแบบหนูไปอยู่กับพี่ชายกับน้องสาวท้นสุดใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขารักเราแหละเขาแค่ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้หนูก็แบบ เออเหมือนพอเราโตคือเรารับรู้ตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเนี่หลักใช่ไหมล่าภูมิใจใช่ไหม <ừ> อะไรอย่างนี้ก็รู้แหละแต่ว่าก็แฟนเซลเขาอะไรอย่างนี้วันที่เดบิวต์เปิดตัวก็พอมีแบรนด์แคมป์ใช่ไหมคะก็ขอบคุณแฟนเขามากาที่ใหายแบรนด์แคมแบบให้หนูเอาไปอวดที่บ้านอะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่าอุ้ยเก่งมากเลยลูกสาวอะไรอย่างนี้แบบพี่หนูเขาก็จะบบเป็นคนแบบคือพี่หนูเป็นคนที่ซึนมากเหมือนแบบ หนูไม่เคยได้ยินพี่แทนตัวว่าพี่อะเหมือนเวลาคุยกันแบบเออไปกินข้าวไหมไปดีอะไรเงี้ยพี่หนูจะเป็นในแนวนั้นใช่ไหมแต่มีวันหนึ่งที่พี่เขาบอกว่าเอาอเนี่ยวันก่อนนะพี่ไปตรงนั้นใช่ไหมเราแบบฮะาทำไมอยู่ดีแทนตัวว่าพี่เลยคือแบบเป็นครอบครัวที่คุยกันหน่อยมากคือพอเราส่งคลิปไปแล้วเขาแค่ส่งสติกเกอร์มาว่าเยี่ยมแค่สติกเกอร์เดียวหนูรู้สึกว่าเอ้ยรู้แล้วว่าแบบรู้แล้วว่าแบบภูมิใจในตัวของสาวอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ พ่อกับแม่พี่ชายน้องสาวทุกคนก็แบบรับรู้แต่ว่าแบบห่วใจในส่วนหนูมาก